สบายดี เมนูมื้อนี้แม่นสิพามาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูบด กินกับข้าวเหนียว แล้วก็กินกับผักหลายๆแบบนี้แซ่บ มาลงมือเฮ็ดกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาขูดหน่อไม้ก่อนเนาะ ตอนนี้แม่นหน่อไม้ต้มสุกแล้ว แล้วเราก็เอามาขูดเป็นเส้น อยู่นี่บ่ได้มีขายได้อันหน่อไม้อันเคียนเนาะ บ้านเราฮ้องว่าหน่อไม้เคียนเนาะ ตอนได้ซื้อมาเคียนเองแบบนี้ บางคนก็ใช้ส้อม บางคนก็ใช้เข็มน้อย แล้วแต่สะดวกเด้อ นี่ขูดไปแบบนี้เนาะ หลังจากที่เราขูดแล้วเราก็เอาไปล้างปั้นน้ำออกให้สะอาดเนาะ แล้วก็เอามาใส่หม้อ ใส่หมูบด แล้วก็ใส่หัวสิงไค แล้วก็หัวบัวแดงซอย หัวสิงไคนี่ไผอยากตำใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่มัก ใส่ลูกโดดลงไป แล้วก็สิมาตำข้าวเบือ ข้าวเบือแม่นข้าวเหนียวที่เฮามาหรือว่าแช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาทีขึ้นไป ใส่หัวบัวแดง ใส่หมักเผ็ดแห้ง แล้วก็ตำผสมให้เข้ากันจนมุ่นพู้นล่ะเนาะ หลังจากที่มุ่นแล้วเราจะเอาน้ำ Bai Ya Nang ก่อยใส่แล้วจั่งมาใส่หม้อก็ได้เนาะ หรือว่าจะตักใส่หม้อเลยแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวก อยู่นี่ก็จะใส่น้ำยานางกระป๋องแบบนี้ ถอกลงไปเลย น้ำยานางนี่ใส่น้อยใส่หลาย อยากให้ตั้ว อยากให้ขุ่นนี่แล้วแต่มักเด้อ ใส่แป้งนัว มักนัวหลายใส่หลายเนาะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไป ผสมเอารสชาติที่เรามักหั้นแหละเด้อ นะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างนี่ให้เข้ากัน เปิดไฟอ่อนเคี่ยวไปเลยบัดนี้นะ หมั่นคนเด้อ เพราะว่าข้าวเบือเราสิดั้นหม้อหั้นนะ หลังจากที่สุกแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่หอม หอมบัวใบ แล้วก็ใส่อันผักชีนำก็แซ่บเนาะ แล้วก็ใส่ผักอิหยัง ผักอีตู่ก็แซ่บ แต่มื้อนี้เน่มีผักหอมบัวนี่ แล้วก็มีผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่นี่แม่นแซ่บสุดเด้อ ใส่อันหมกหม้อหน่อไม้นี่นะ ใส่ประเภทหมกว่าซั่นซะ แซ่บผักอีตู่นี่นะ เด้เนาะ บ่ได้ยากจักดี้ แล้วเรียบร้อยแล้ว คนๆ ให้ผักเฮาสุกเนาะ แล้วเฮาก็ตักเสิร์ฟได้เลย โอเคเด้อ คลิปนี้เนก็ไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย